นี่ผม หาซื้ออะไรดีนะ ทำไมเพื่อนต้องให้ฉันไปซื้ออะไรดีนะ ทุก ทำไมเพื่อนต้องให้ อะไรอ่ะ โอ้คุณเป็นใครคุณเป็นใคร ชุ่ง ส่งเงินมาซะอีแก โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะขโมยเงินจากคนแก่ไม่ได้หรอ อย่างนั้นก็ตาย แก่ได้สิ เสียงอะไร ฮะ ได้อีกแล้วใช่ไหมเมื่อไหร่ได้หยุดมากวนฉันได้ไหมฉันอยากจะขโมยเงินมาให้ไหนฮะ ไม่
ครับขอโทรศัพท์นะครับ
เออ อย่า เฮ้ยทำไมไม่ตาย วิ่งตัวเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ต้องโดนนี่ อืมนอนนี่ โอ้ยนายทำอะไรเฮีย โอ้ยโอ้ยกดผิดเลย เอียโอ้ นายมากับฉันเลย อ้าหลังฉันโอ้โห จอดสินะ เออเออเออ นายโดนแน่
Matthew นี่รูบิก
โอ้ยนาย
Matthew นี่ไงรูบิกที่
โอ้
Matthew อยากได้
เราไม่อยากจะได้ ลูกอันกวนไม่ นายต้องโดนยิง เฮีย ไม่ต้องมายุ่งอู้มีเก้าอี้พอดี เก้าอี้อะไรนี่มันโต จอซีนา เออ เออ สมน้ำหน้า ไปตายซะเถอะ ชู เออ สงสัย ฉันต้องเกินฉันต้องการเลือดหน่อยนะ นี่มันยาเลือดเออเออไม่เอามือดีกว่าเอาหัวดีกว่า โอ้ โอเคบินได้แล้ว ซูเปอร์แมนฮิวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาอ่ะ พวกเราต้องไปกับการมันให้ได้เลย เหนียว นายนี่เองอาศพเพื่อนไปกินอ่ะ เฮ้ย อุ้ยศพเพื่อนพวกเรามันมันหาเรื่องแล้วมาหาเรื่องแล้วไปจับมัน ไปจับมันให้ได้ เนี่ย เนี่ย ไป ไปกันเลย
เห็นเธอเลยอยู่ในหนึ่งบ่ไปยักเทื่อเด้อหั่น
อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้โอ้มีปืนอยู่ เอาลูกกระสุนหมดโอ้โหต้อง
แม่น
ต้องเทพเจ้าขอปืนหน่อย
ให้เราหนีก่อนค่ะ อ๋อยายเห็นแล้วรถ
ได้เลย
วันครับยายเห็น
โหนะนายพระเจ้า ในปืนอ่ะโห นี่ไงโอ้ ปืนถึงลอยมา โห เอ๊ะผิดด้านผิดด้านเออ โอ้ยมันมีปืนลอยเปีย ฟิวฟิวอุ้ยหลบได้อันหลบได้อันหลบได้ไปออกอ่ะไม่ชัน ไม่ชัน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 เออหัวฉัน เออเออมือ เออ เออ ขาฉัน คุณเทพเจ้าของ ของของเทพเจ้า มันยิงมันแล้วโอ้โหหลบ เกี่ยวหัวเอง เทพเจ้าโมโหแล้ว ปืนไม่พอเอาปืนเออดีกว่า ปืนนี่ดีกว่า <gasps> ทำไมปืนนี่ล่ะก็ปืนนี่มันเหมาะกับนายแล้วเนี่ย เนี่ยอ้วเนี่ย เออหัวฉันก็ไม่เอายาดิ เอ้า โทษที วิว อันยิง มันล้วนลูกไม่นี่ฮะ มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว บาซูก้า ไอ้ตายซะเถอะ ได้มันยังจะยิงอีกครั้งเหรอ โอ้ย โย่ หามันจิ้มดีกว่า ว้าฉันยังไม่ตายฮ่าฮ่าฮ่า ออกจากฉัน ยานี่มันจะกลายเป็นของฉันเหรอ ไม่ตายใช่ไหมได้เอาไปนี่พี่กัน ขอยาก่อนขอยาก่อนขอยาก่อน โยไม่โดน โอ้ฉีดยาทาง ไม่ตาย โอเคตายแล้วตายแล้ว ไม่ตายนายจะสู้ชีวิตเลยเหรอ นั่งเด้ ฉันจะป้องกันปืนเอง โอ้ปืนหมุนดิวดิว สวัสดี ฉันจะถีบพี่นุ่ม ยา ทำให้ปืนมันพันเอียก มันไม่พันเอียก เออ อูดอูดลูกเตะ พระเจ้ามาอยู่นี่ นี่เลย พูดมากก็โดนนี่โดนนี่อีกเลย ระเบิดเวลา ระเบิดตุ้มมาแหละ